ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับใน Building Project ซึ่งกลับมาในครั้งนี้นะครับ เราจะมาสร้างร้านราเมงจากการ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ นั่นก็คือร้านราเมงจากนารูโตะนั่นเองนะครับ ซึ่งในการสร้างครั้งนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจากเดิมมาหน่อยนะครับ ก็คือผมจะนำไอเดียของตัวเองนั้นเสริมเข้าไปในการสร้างในครั้งนี้ด้วย เพื่อให้สิ่งก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ มันออกมาแตกต่างจากการ์ตูน เพื่อให้มันมีความลงตัวในแบบ Minecraft ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมได้ใช้แว่นออฟตัสอยู่นั่นเองนะครับผมอาจจะมาพูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมใช้แว่นตัวนี้จริงๆนั่นเองนะและเป็นแว่นที่ดีมากๆเลยที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยแล้วก็ผมก็ใช้แว่นตัวกลมๆแล้วก็แว่นรุ่น Zero ด้วยก็ใช้แยกกันเนื่องจากแว่นรุ่น Zero นั้นมันเป็นแว่นที่มีความบางเบาและเวลาใส่หูฟังก็จะไม่เจ็บหูอีกด้วยซึ่งเหมาะกับผมมากๆเลยผมเป็นคนที่ชอบอยู่หน้าจอคอมนานๆตัดต่อฟังเพลงดูหนังออกแบบบ้านนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกปวดตาได้แต่พอมีแว่นตัวนี้แล้วหายห่วงเลยนะครับก็เลยอยากจะแนะนำแว่นตัวนี้ให้ใช้กันนั่นเองนะครับก็ถ้าหากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วบอกซีคราฟแนะนำมาก็จะได้ส่วนลด100 บาททันทีกับแว่นออฟตัสเอาล่ะหลังจากที่เราสร้างเมืองมาได้เท่านี้แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับเมืองของเรายังขาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือร้านอาหารนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เรามีแค่ร้านคาเฟ่แล้วก็ข้างใต้สำนักงานโมริก็จะเป็นคาเฟ่เช่นกันมันยังขาดร้านอาหารเองนะก็คิดว่าในคลิปนี้เราจะมาสร้างร้านราเมงก็แล้วกันนะครับตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยแล้วก็อิงตามจากการ์ตูนเรื่องนารูโตะด้วยนะครับก็จุดที่เราจะสร้างเลยนะครับในวันนี้ก็จะสร้างข้างๆร้านขายของชำเลยนะครับก็ไอเทมที่ใช้ในการสร้างก็จะมีตามด้านล่างนี้เลยนะซึ่งก็จะเป็นไอเทม mod ตามนั้นเลยนะก็จะมีลิงก์ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราจะเริ่มจากทุบตรงนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นแม่น้ำภูเขาอะไรเงี้ยแต่ว่า สร้างข้างๆตรงนี้ก็น่าจะดีนะครับก็เป็นการสร้างเมืองที่แบบด้นสดนั่นเองนะ <laughs> สร้างอะไรยังไงต่อเติมในอนาคตไม่รู้เลยครับว่าจะมีอะไรบ้างก็สร้างไปเรื่อยนั่นเองนะครับตามภาษา ccraftedstudio นั่นเองนะขั้นแรกเลยนะครับเราก็จะวางไม้ตรงนี้ความกว้าง8บล็อกนั่นเองนะอันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8โอเคพอได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ทำการวางไม้ตรงนี้ตรงยาวไปเลยนะครับ15บล็อก1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หลังจากนั้นก็ทำการ
โค้งด้านข้างให้มันพอดีกับตรงนู้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีความยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็โค้งมาตรงนี้เพื่อให้มันเป็นในส่วนของหน้าร้านนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ต่อกันแบบนี้ต่อไปก็ทำการวางบล็อกสีขาว ให้มันเป็นในส่วนของตัวบ้านนั่นเองนะครับก็วางรอบๆความสูง2บล็อกนั่นเองนะหลังจากที่ได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ทำการวางหลังคาไปเลยนะครับซึ่งหลังคานี้ก็จะออกดูสนิมสนิมนั่นเองนะตอนแรกว่าคิดว่าจะออกเป็นหลังคานี้นะมันก็จะออกแนวสีฟ้าแต่ว่าดูไปดูมาอันนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะแต่มันจะดูเก่าหน่อยนะ <laughs> เก่าแต่ว่าโอเคแหละมันเหมาะกับโบราณโบราณไงโอเคก็ต่อไปก็ทำการวางตรงนี้ไปรอบๆไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็วางเพดานด้านบนนะครับก็เพดานด้านบนนี้ผมจะใช้บล็อกไม้วางไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนในส่วนของบล็อกด้านบนอีกทีหนึ่งเพราะว่าด้านบนมันจะมีระเบียงด้วยไงโอเคตอนนี้เราก็ได้ส่วนของหลังคาแล้วก็ด้านบนแล้วนะครับต่อไปก็จะปูพื้นด้านในเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งพื้นด้านในนี้ผมก็จะใช้เป็นสโตนก็แล้วกันนะครับเหมือนในส่วนของทางเดินด้านนอกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นในจุดตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในร้านนั่นเองนะครับหรือที่ทำอาหารประมาณนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้แต่ส่วนด้านในตรงนี้เราจะเว้นไว้ก่อนนะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพอได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำชั้น2ก่อนแล้วกันนะครับ1 2 3 4วางบล็อกที่5นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเว้น4บล็อกนะครับแล้วก็ตามด้วยบล็อกสีขาวลักษณะแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างเราก็วางแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยรั้วซึ่งรั้วเนี่ยเราจะใช้เป็นรั้วสีน้ำตาลนะครับก็วางตามแนวไปแล้วก็เก็บขอบด้านข้างไปด้วยนะครับคือถ้ามันไม่มีขอบใช่ไหมมันก็จะดูแบบโล่งๆใช่ไหมพอเรามีขอบปั๊บมันก็จะดูแบบดูมี detail นั่นเองนะครับพอได้แบบนี้ต่อไปก็ทำการทำชั้น2ต่อกันเลยนะครับชั้น2นี่ก็ไม่ยากนะครับก็แค่วางตามแนวด้านข้างแบบนี้ไปเลยก็จะมีความสูง3บล็อกนั่นเองแล้วพอเราวางตรงนี้เสร็จก็ตามด้วยหลังคาด้านบน พอเราวาง2ชั้นแบบนี้แล้วด้านบนตรงนี้เราก็จะใช้บล็อกหลังคาวางไปเลยนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่บล็อกหลังคาเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันไง คือเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็เลยเอาเป็นว่าเอาใช้เท่าที่มันมีนะครับ <laughs> จะใช้บล็อกอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ไงบล็อกอันนี้น่าจะเหมือนที่สุดแล้วแล้วก็มันมีสนิมสนิมด้วยต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของเปลี่ยนพื้นด้านบนเลยนะครับซึ่งด้านบนตรงนี้เราก็จะใช้บล็อกจิ๋วเปลี่ยนสีด้านบนไปนะครับเดี๋ยวด้านบนตรงนี้จะมีแท้งน้ำด้วยนะครับตามรูปภาพเลยนะซึ่งแท้งน้ำเนี่ยก็คือผมก็ไม่รู้นะมันคือแท้งน้ำเปล่านะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ผมขอเรียกว่าแท้งน้ำแล้วกันก็แท้งน้ำเราจะใช้บล็อกด้านล่างตามนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับเดี๋ยวเราจะทุบตรงนี้ไปก่อนแล้วกันก็จะเป็นบล็อกที่ดูเหมือนบล็อกเหล็กแล้วก็สนิมสนิมแบบนี้ก็ทำไปเรื่อยนะครับ <laughs> วางเท่าที่มี นี่แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บ detail หน่อยนะครับคือผมอยากให้ Minecraft เนี่ยมันมีบล็อกบันได แบบนี้มากเลยนะพอมันมีอันนี้แล้วมันจะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยแล้วก็ตามด้วยรั้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้แท้งน้ำด้านบนแล้วนะครับแต่ต้องจินตนาการนะครับเวลาสร้างอะไรแบบนี้ <laughs> ว่ามันคือแท้งน้ำแต่ผมจะเพิ่มให้มันมีความเหมือนมากขึ้นนะครับโดยการใส่ท่อไปด้วยนั่นเองแต่มันอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบเลยนะกับการวางท่อแบบนี้ก็จะลองวางให้ดูกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะดูแปลกๆแต่ส่วนตัวคือผมชอบเลยนะครับแล้วก็ทำการกลับด้านท่ออันนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่อหมุนตามนี้เลยนะก็ใส่ไปเรื่อยนะครับใส่ไปเรื่อยโอเคตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยเหมือนมากเท่าไหร่เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำให้ดูเหมือนร้านราเมงมากกว่านี้นะครับโดยเราจะมาเริ่มจากด้านล่างกันเลยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในร้านนั่นเองนะครับนี่ก็จะใส่เก้าอี้ไปแล้วก็ตามด้วยด้านบนตรงนี้ แบบนี้แล้วก็ใส่ไฟเดี๋ยวเราจะใส่ไฟ2อันก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้ผมก็จะใส่แบบสลับสีไปนะครับซึ่งจากตามการ์ตูนนะครับมันจะเป็นสีขาวแต่ว่ามันไม่มีไงแล้วอันนี้ดูโอเคที่สุดแล้วต่อไปเราจะมาเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะครับโดยการใส่เสาอันนี้ไปนั่นเองนี่พอเราใส่เสาอันนี้ไปนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนแบบดูสวยขึ้นเยอะเลยล่ะพอมันมีเสาอันเนี้ยนี่แบบนี้แล้วยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ด้านในไปด้วยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราต้องวางเสาด้านข้างตรงนี้ไปด้วยมันอาจจะดูแคบๆแต่ว่าตามสไตล์ของผมนะสไตล์ผมเป็นคนที่ชอบแบบใส่ไปเรื่อยนะครับ <laughs> ใส่ไปเรื่อยไม่ใส่ด้านบนไป โอเค นี่โอ้โหเริ่มดูเป็นร้านขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะใส่ทางเข้าด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถวางได้2ชั้นไงก็แบบนี้แล้วกันเนี่ยเป็นทางเข้าหลังร้านแบบนี้ซึ่งจริงๆเราสามารถระวางตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมได้ลองดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคชอบแบบนี้มากกว่านะครับก็เอาเป็นว่าแบบนี้ก็แล้วกันแล้วก็ใส่อันนี้ ไหนดูด้านนอกได้ว่าตอนนี้เริ่มเหมือนอย่างก็ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมล่ะร้านในตอนนี้เริ่มดูออกกันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาตกแต่งภายในกันเลยนะครับซึ่งไอเทมเราก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ทำอาหารนั่นเองนะครับก็ตามภาพที่เห็นเลยนะซึ่งที่ทำอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในโซนตรงนี้แต่บางตอนมันก็อยู่ด้านหลังบางตอนก็อยู่ด้านหน้าก็เอาเป็นว่าผมทำตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ในจุดนี้นะครับผมขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับโดยการวางตู้เย็นไปนั่นเองนะก็มันเป็นยุคปัจจุบันแล้วไงก็ผมก็ไม่รู้นะว่านารูโตะเนี่ยในยุคนั้นมันมีตู้เย็นไหมแต่ผมคิดว่าเขามีไฟฟ้าก็คิดว่าน่าจะมีตู้เย็นนะคิดว่าอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางจาน คิดไปคิดมาหม้ออันนี้ผมขอวางไว้ตรงอื่นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะวางเป็นไมโครเวฟแล้วก็เอาวางตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็กาน้ำโอ้โหมันมีของให้วางเยอะมากเลย ผม <laughs> ไม่รู้จะวางอะไรก่อนแล้วตอนเนี้ยเชือบแล้วก็ที่ทำแล้วก็ที่เช็ดมืออ๋อนี่ไง เราวางอันนี้ได้เนี่ยเราจะวาง feel แบบเหมือนเป็นที่เก็บวัตถุดิบด้านในแล้วกันนะครับตามนี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้ เดี๋ยวนะถ้าเราวางอู้เฮ้ยเราวางสองข้างโอ้สวยเลย ตรงนี้โอ้โหวางไม่ได้ทุกคน มันติดอันนี้อ่ะ ผมอยากวางมากเลยอ่ะถ้าใส่ราเมงเข้าไปนี่คือใช่เลย ทุก <gasps> คนครับมันวางไม่ได้สงสัยจะต้องทุบอันนี้ไปก่อน แล้วก็เชือบเชือบนี่ก็ร้านนี้จะขายราเมงอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับอย่างที่บอกเลยนี่พูนๆแบบนี้ แล้วก็ต้องมีชาด้วยเดี๋ยวต่อไปจะต้องมีเครื่องปรุงด้วยหวังว่ามันจะวางได้นะกลัวมันจะติดอ่ะ เชือบแล้วก็ตรงนี้ปั๊บปั๊บ <gasps> โอ้ทุกคนเอ้ยใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะเนี่ยโอ้โหก็ท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างในตอนนี้คือส่วนตัวผมเลยนะครับรู้สึก หิวข้าวเลยนะครับ <laughs> อยากกินราเมงขึ้นมาเลยดูดิราเมงมันมีหมูใช่ไหมน่ะแล้วก็สาหร่ายแล้วก็เส้นโอ้คือแบบอยากกินเลยอ่ะนารูโตะนี่น่าจะชอบกินทงคัตสึมิโซะใช่ไหมอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เป็นไปได้ก็ใส่ขิงเยอะๆด้วยจะดีมากๆเลย <laughs> ใช่ไหมหรือว่ามีเมนูอื่นบ้างตรงนี้เหมือนจะยังวางได้อย่างหนึ่งนะครับเป็นขวดน้ำเก๊กฮวยอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะเชียบ โอ้ จัดว่าแจมเห็นไหมอีกอันนึงเป็นโค้กอีกอันนึงเป็นขวดอีกอันนึงเป็นชาโอ้โห mix กันได้อย่างลงตัวกันเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันยังดูโล่งๆอยู่ใช่ไหมผมคิดว่าเราน่าจะใส่พวกเครื่องปรุงเพิ่มไปหน่อยนะ ระวังตรงนี้แล้วกันโอเคเลยแบบนี้ เดี๋ยวนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะวางยังไงดีอีกใจหนึ่งคืออยากวางแบบนี้มากเลยนะมันดูแบบมันโอเคเลยอ่ะนี่อีกใจหนึ่งก็อยากวางไว้ข้างเนี่ยแต่มันวางไม่ได้อ่ะมันติดแล้วก็ใส่ขวดอันนี้ไป โอเคเลยอ่ะ สูงไปเอาเป็นลังเปล่าก่อนด้วยเอาเป็นลังเปล่าแบบนี้แล้วก็ด้านข้างของร้านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใส่ถังขยะน่าจะดีเลยนะเดี๋ยวเราทำด้านข้างเลยเอ้ยเดี๋ยวนะด้านข้างของร้านเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยนี่มันจะเป็นแบบแท้งถังแก๊สอะไรอย่างเงี้ยมันคือใช่เลยก็จะมีความแบบใส่ให้มันคล้ายๆในการ์ตูนบ้างเดี๋ยวเพิ่มนั่นเพิ่มนี่เพิ่มไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้ข้างร้านแล้วนะครับและในส่วนข้างๆตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนพื้นให้มันเป็นพื้นแบบแปลกๆหน่อยนะครับเป็นพื้นแบบลายแบบนี้เพื่อให้แตกต่างจากด้านนอกตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็วางกำแพงรอบๆไปเลยโอเคตอนนี้เราก็จะได้ด้านข้างแบบนี้แล้วนะครับผมก็ตกแต่งประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นพวกแบบขยะหรืออาจจะเป็นสต็อกของที่เพิ่งจะมาถึงแล้ววางไว้ด้านนอกไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้จะใส่อะไรใส่ไปเรื่อยนะครับแล้วตอนนี้ก็จะได้ร้านราเมงตามนี้แล้วนะครับก็ในส่วนต่อไป เราก็จะมาตกแต่งในส่วนตรงอื่นกันเลยนะครับซึ่งในส่วนที่เราจะตกแต่งที่เหลือนะครับก็จะเป็นการตกแต่งตามสไตล์ของผมนะครับซึ่งผมก็จะทำการต่อเติมด้านข้างของร้านนะครับให้มันมีความใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับซึ่งเราจะขยายในส่วนของตรงนี้เลยนะครับก็จะมีขนาดยื่นออกมา9บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็โค้งไปเลยนะครับ บ้านก็จะดูมีความใหญ่ขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะแล้วตรงนี้เราก็จะทุบไปเลยซึ่งเราจะ ใช้อันนี้เป็นรั้วก็แล้วกันนะครับ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังแบ่งสัดส่วนอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันดูกว้างเกินไปผมก็เลยได้ทำการทุบไปจำนวน2บล็อกนะครับ แบบนี้หน่อยห้องน้ำไม่ได้ใหญ่โตมากพอดีพอดีเลยตอนนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำที่ล้างมือแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส้วมนั่นเองนะครับเป็นห้องเล็กๆไม่ใหญ่โตมากนะครับเนี่ยเล็กแค่เนี้ย2บล็อก คือถ้าอยากจะให้มันใหญ่กว่านี้ผมกลัวว่าบ้านมันจะดูแบบมันดูหรูเกินไปไงคือเวลาผมจะสร้างอะไรผมจะชอบดูขนาดของตัวละครก่อนตัวละครประมาณนี้ถ้าเกิดว่าทำใหญ่ไปใช่ไหมมันก็เอาไงว่าผมรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะสไตล์ผมแบบเป็นอย่างนี้แหละนะเอาตัวละครมาครับเป็นหลักก็ดูบ้านโนบิตะเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับว่ามันจะดูค่อนข้างจะเล็กแต่ว่าสวยสำหรับผมนะครับมันดูโอเคสำหรับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้ <gasps> มันมีบล็อก slab ไหมโอเคมีบล็อก slab อยู่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ใช้บล็อกจิ๋วในการสร้างต่ออีกนี่และแล้วตอนนี้เราก็จะได้ด้านข้างของตัวบ้านแล้วนะครับก็ดูแบบใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูแบบลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าไม่มีด้านข้างด้านหลังเนี่ยมันจะดูเล็กเกินไปแล้วแบบมันจะใส่อะไรก็ลำบากหน่อยนะก็เลยทำการขยายให้มันใหญ่ขึ้นประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำเราก็จะวางแบบนี้ไปเพื่อให้มันดูเป็นกรงแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมคิดว่าผมจะใส่ ตู้กดน้ำด้วยนะครับมันอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าพอวางแล้วมันดูสวยไงร้านราเมงมันต้องมีคู่กับตู้กดน้ำด้วยความแบบทันสมัยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ราเมงตรงนี้ด้วย feel แบบกินข้าวข้างๆร้านไงได้ปะได้ปะเดี๋ยวนะผมกำลังสงสัยอยู่ว่าจักรยานอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะวางอันนี้ได้หรือเปล่านะ คนครับมันสามารถวางได้ <laughs> แล้วก็ใส่นี่ไปด้วย โอ้โห ต่อมาหลังจากที่เราตกแต่งรอบนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มตกแต่งภายในกันเลยนะครับซึ่งเราก็จะเริ่มจากการเปลี่ยนพื้นด้านในก่อนเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าข้างในมันมืดเราก็เปลี่ยนเป็นพื้นไม้สีนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการวางบันไดขึ้นไปข้างบน ก็จะใช้เป็นบันไดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วยเก็บขอบด้วยแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทำการเจาะเป็นประตูทางออกไปด้านนอกนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างนั้นก็ไปเจอกับบล็อกโคมไฟนะครับซึ่งมันก็เหมาะกับการที่จะเอามาวางหน้าร้านเลยนะครับก็มีความแบบเหมือนมากขึ้นเลยนั่นเองนะครับกับในส่วนของร้านราเมงแต่ว่ามันอาจจะดูลอยๆแปลกๆใช่ไหมผมก็เลยได้ใช้บล็อกจิ๋วทำเป็นไม้ยื่นออกมาเพื่อให้มันเป็นที่เกาะกับโคมไฟ ตามนี้เลยนะคือแบบเหมือนตามรูปเป๊ะเลยนะสีขาวๆแต่ว่าน่าจะใหญ่กว่านี้แต่เนื่องด้วยมอดมันมีแค่นี้ก็ใส่เท่าที่มีนะครับนะก็จะทำการวางกำแพงรอบๆไปแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนพื้นด้านข้างตรงนี้ซึ่งตรงในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้านั่นเองนะครับก็เราจะวางบล็อกทรายนี้ไปก่อนแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของบ่อน้ำพุนั่นเองนะครับก็ใช้ก้อนหินวางแล้วก็ตามด้วยน้ำเติมเข้าไปนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดโดยการวางเป็นบล็อกเหลี่ยมๆอย่างนี้มันก็คือก้อนหินนั่นเองนะครับที่อยู่ตามบ่อน้ำให้มีความสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะใส่บล็อกเล็กๆประมาณนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อยนะก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับกับในส่วนนี้แล้วหลังจากนั้นก็ถังน้ำด้วยนะครับนี่แล้วก็ตามด้วยก๊อกน้ำแล้วก็เก็บรายละเอียดด้านข้างตรงนี้ด้วยใส่ขอบซึ่งใส่ทีไรก็รู้สึกว่าโอ้โหมันสวยทุกรอบเลยนะแล้วก็ตามด้วยต้นไผ่นะครับซึ่งต้นไผ่เราก็จะวางขอบๆตรงนี้เวลามองจากบ่อน้ำพุก็จะดูแบบธรรมชาติไปแบบหนึ่งเลยนะครับสวยงามแล้วหลังจากนั้นในส่วนตรงนี้ผมรู้สึกว่ากำแพงเนี่ยมันดูแบบแปลกๆไปไงมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลยเปลี่ยนเป็นบล็อกก้อนหินแล้วกันนะครับให้ feel มันเหมือนแบบเป็นบนภูเขาตามโขดหินอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ใส่แบบนี้ไปแล้วก็ด้านนอกเราก็ใส่ไปเช่นกันนะครับก็จะได้แบบนี้เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เติมน้ำตรงนี้ไปนะครับให้เป็นเหมือนเป็นน้ำพุอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เติมก้อนหินใส่ให้มันดูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับโดยการใช้บล็อก brick แบบนี้เลยนะต่อมานะครับเราก็ได้ใส่ควันเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้มันเหมือนบ่อน้ำพุมากขึ้นนะครับหรือว่าออนเซ็นเรียกเป็นแบบหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ก็ตามนี้เลยนะแล้วเราก็ได้ใส่ชาไปด้วยเพิ่มสีสันไปหน่อยแล้วก็ตามด้วยพื้นด้านในนะครับภายในผมก็จะได้เปลี่ยนพื้นเป็นพื้นสีเขียวให้มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วก็ใส่ทีวีโต๊ะแล้วก็ไฟแล้วก็เบาะเพื่อให้มันมีความแบบเหมือนเป็นที่นั่งกินข้าวแบบเก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนชั้นบนนะครับเราก็ทำเป็นห้องนอนก็แล้วกันนะครับเราก็ได้ใส่ที่นอนตู้เสื้อผ้าแล้วก็อื่นก็ตกแต่งแบบมั่วๆตามสไตล์ซีคราฟนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยห้องน้ำตัวนี้ก็แยกนะครับก็จะเป็นห้องส้วมอีกนึงก็เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ใส่อ่างอาบน้ำไปแล้วก็ที่ล้างมือควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นด้านนอกนะครับผมก็รู้สึกว่ามันโล่งไปผมก็เลยได้เพิ่มต้นไม้ไปด้วยนะครับ เอาล่ะในตอนนี้เราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ่อออนเซ็นหรือว่า บ่อปลาคาร์ฟก็ได้นะเดี๋ยวบ่อปลาคาร์ฟไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันเป็นบ่อน้ำอุ่นนะ <laughs> ก็อันนี้คือบ่อออนเซ็นก็แล้วกันนะครับนี่ที่ผมสร้างก็ประมาณนี้เลยซึ่งก็ได้ใช้บล็อกจิ๋วในการวางให้มันเป็นเหมือนก้อนหินด้วยนั่นเองนะแล้วก็มีชาด้านข้างด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบ เหมือนห้องดูทีวีอะไรเงี้ยก็ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะกับด้านนอกที่ แบบเป็นออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันติดอะไรเนี่ย คือผมมีปัญหากับเสาอันนี้มากเลยเวลาเดินไปเนี่ยมันติดเสาอะ เฮ้ยก็ประมาณนี้ซึ่งบ่อน้ำพุมันอาจจะดูแปลกๆบ้างนะครับแต่ว่าน้ำมันสามารถวางได้แค่นี้ไงคือมันเป็นเวอร์ชัน 1.12 นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะวางติดกับบันไดหรือว่าเป็นรูอะไรเล็กๆอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เราไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับก็ตกแต่งแบบให้มันดูเป็นห้องน้ำนั่นเองนะแล้วก็ด้านนอกตัวนี้ก็จะเป็นสวนแบบเป็นไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เวลามองจากด้านนอกตัวนี้ก็จะดูแบบมีความร่มรื่นร่มรื่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ้ยนะตรงนี้ นะนี่ก็ไม่มีอะไรนะเป็นทางตรงยาวไป แบบนี้ได้ โอ้คือตรงนี้เนี่ยมันเดินมีปัญหามากเลยทุกคนดูดิเดี๋ยวผมเดินไม่ได้แต่ถ้าจะเดินนี่คือแบบต้องใช้เทคนิคเดินเนี่ยแบบเดินซ้ายเดินขวากว่าจะเข้าไปตรงนั้นได้ โอ้โห คือเดินลำบากมากแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้าซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเช่นกันนะครับแล้วก็เดินมาข้างนอกก็ตกแต่งแบบคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านนอก ก็หวังว่าคุณจะชอบกับการสร้างในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็รู้สึกกันยังไงบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้สร้างอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่อย่าเล่นก็พอนะเพราะว่า Building Project ในเมืองนี้เราจะสร้างกันต่ออีกยาวๆเลยนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนเลยซึ่งตอนนี้เมืองก็ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะและในอนาคตจะมีโรงเรียนภูเขาและอื่นๆตามมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ดูโซนอื่นๆคลิปเก่าๆก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปละ บาย